สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์กาวไม้มงคลกาฝากของนิวโทรนสิกนะฮะเรามาเช็คที่จะส่งไปญี่ปุ่นกันนะครับ นี่ฮะรบกวนด้วยครับ
อืม
ญี่ปุ่น
อืมอืม มันเป็นอะไรข้างใน
เอ่อเถาวัลย์ผูก
เอาวัน
อะไรนะเถาวัลย์บูด
กะ อืม
อะไร
แล้วก็นี่อีกสองท่านเดี๋ยว อันนี้เป็นไม้แทงทะลุไม้นะครับ แล้วก็ เอ่อพระนะครับ จังหวัดนราธิวาส นะครับผม เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เช็คให้เลย เดี๋ยวนะฮะ
ด่วนหนึ่งพันสี่สิบบาท
อ่ะใช่ น่าจะใช่ เพราะของ
ค่าลงทะเบียน ลงทะเบียนลงทะเบียน ลงทะเบียนสองร้อยห้าสิบ
คือด่วน อี เอ็ม เอส อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อ่าใครยังไม่คือพันพัน
อ่ะ ใช่ เพราะที่ส่งไปครั้งก่อน
พันสี่สิบบาท
พันกว่าบาทเหมือนกัน
อ่า
ใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละฮะ
กระดาษแปะหน้า